สวัสดีครับ ผมเด็กชายสอนสิริสมหมาย เรียนอยู่ชั้น EP 6/5 เลขที่ 7 ครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีทำแกงส้มหน่อไม้ดองปลาสดกันครับ วันนี้ผมจะมาตำเครื่องแกงเอง ซึ่งส่วนผสมของพริกแกงก็จะอยู่ในจานด้านบนฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วนในจานฝั่งขวาและในถ้วยที่เหลือ ก็จะเป็นส่วนผสมของแกงส้มนะครับ เรานำส่วนผสมของเครื่องแกงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพริกแห้ง เกลือ กระเทียม หอมแดง ขมิ้น แล้วก็กะปิลงไปตำครับ เมื่อเราได้พริกแกงส้มที่ตำละเอียดแล้ว เราก็ตั้งหม้อรอจนน้ำเดือด แล้วเอาพริกแกงส้มใส่ลงไป เมื่อน้ำแกงเริ่มเดือด เราก็ใส่เนื้อปลาลงไปครับ พอปลาเริ่มสุกเราก็ใส่หน่อไม้ดองลงไป หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสตามใจชอบด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก มะนาว แล้วก็น้ำปลาครับ ปิดฝารอจนเดือด แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ